ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสุ่มกล่องใหม่นะคะ มีปืนอัพสกาอัปเกรดเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกประหยัดและปลอดภัย เราขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ Easy Card รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยจะใช้เพียงแค่เลข UID ของเรานะคะ แล้วก็ชื่อตัวละครของเราเพียงเท่านั้นนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจที่จะเติมเกมหรือสอบถามโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage Easy Card รับเติมเกม หรือแอดไลน์ไปที่ @easycard.game นั่นเองนะคะ อย่าลืมแอดด้วยนะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเติมเองได้ง่ายๆนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ www.easycardgametopup.com นั่นเองนะคะ บริการเติมเกมและจำหน่ายบัตรเติมเงินทุกประเภทต้อง Easy Card เท่านั้นนะคะ ก็เป็น teaser ที่เปิดตัวมาอลังการเลยคล้ายๆแบบเป็นพวกแบบเวนอมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่กันใน กระดานสุ่มนะคะชุด Ultimate ด้วยเนาะนะคะ ชุดที่เท่าไหร่แล้วล่ะเราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่เราสนใจเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น ตัวสกาอัปเกรดนะคะ โอเคหวังว่าแบบของดวงของแดงจะออกบ้างเนาะนะคะ แต่ก็ ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะ โอเคนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มๆของเขานะคะ ก็เป็นสไตล์แบบนี้เลย แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็มองว่าสวย แต่ก็คล้ายๆชุดอัปเกรดเลยเนาะนะคะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายตัวละครผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้ และอันนี้ก็จะเป็น emotion นะคะ ของเขามีเสียงด้วยเนาะนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เราสนใจเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสกาอัปเกรดกระบอกนี้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นรูปลักษณ์พื้นฐานเนาะนะคะ ที่ก็โอเคแหละนะคะ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ฆ่านะคะ แล้วก็เป็นรูปลักษณ์ขั้นสูง ประกาศการฆ่าเนี่ยบอกเลยว่าสวยนะคะสำหรับ kill feed แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ยิงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขั้นสูงสุดนะคะ แล้วก็มี emotion ตรวจสอบด้วยเนาะ ประมาณนี้ โอเค นะคะเราก็จะเป็น loot box นะคะ หรือกล่องศพ แล้วก็โมเมนต์เกียรติยศนะคะ มีเสียงด้วย ประมาณนี้นะคะ โอเค ของอื่นๆก็ คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คงเป็นของเก่านะคะ เป็นของเก่าที่เอากลับมายัดใส่นั่นเองนะคะ ก็ ไม่ได้น่าสนใจสักเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็มีที่โดดร่มนะคะ ประมาณนี้ก็สวยอยู่นะคะ แต่เป็นของแรงอ่ะ น่าจะออกยากอยู่นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะ ที่ก็ สวยอยู่แต่ว่าก็ นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรแหละนะคะ เป็นของต่างๆนะคะ พวกกระทะเคี่ยวนะคะ material ระเบิดไฟ ระเบิดมือนะคะ โอเคนะคะ ก็สามารถแลกได้เช่นเดิมนะคะ โดยตะการเนี่ยใช้ 300 เหรียญนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าสุ่มกี่กล่องจะได้ทั้งหมด 300 เหรียญนั่นเองนะคะ โอเค เราก็คงไม่หวังอะไรในกล่องนี้เนาะ <laughs> นอกจากสกาแล้วก็ที่โดดร่มนะคะ ที่เราจะชอบนะคะ แล้วก็ material ของข้างๆก็ได้ตามนี้เลยนะคะ ที่200 กล่องก็จะได้แค่100 เหรียญเท่านั้นนะคะ ก็คือการันตีแน่นอนนะว่า 200 กล่องเราจะได้ 300 เหรียญนะคะ เราคิดว่านะ แต่ถ้าใครออกก่อนก็น่าจะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่กล่องได้ 300 เหรียญนะคะ โอเค เริ่มกันที่ 10 กล่องแรกนะคะ เอาดี เปิดมาก็แบบนี้เลยเหรอ กล่องที่ 20 นะคะ เฮ้ย โอเค มี 5 มาให้เห็นก็โอเค 30 โห 40 โห ไม่ได้ลุ้นเลยหรอกนะคะ กล่องที่ 50 ไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย ล้างเกลือ <laughs> Oh my god คันหัวเลยอะเจออย่างเงี้ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปล้างกล่องแบบอีกกัน ล้างก่อน ล้างก่อน อันนี้ก็ยังไม่ได้สุ่มต่อนะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำการแลกใดๆทั้งสิ้นนะคะ สุ่มวันละ10 UC ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อย ไป let's go สุ่มกันต่อนะคะ ต่อกันที่กล่อง 60 นะคะ อ๋อ ได้ material มา โอเค โอเค ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ กล่องที่ 70 โอ้โห ไม่ชอบเลยอะ 80 นะคะ มันเกลือแบบ ไม่ชอบเลยอะ คิดว่าคงไม่สุ่มต่อนะคะ กล่องนี้คือถ้าครบ300แลกสกาได้ก็คือไม่สุ่มต่อละ ใช่ 100กล่องผ่านไป ชึบ โอเค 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 ได้10เหรียญมา โอเค ถ้า120มันจะได้ โอเค เดี๋ยวเรารอรับก่อนแล้วกันละ ให้เหรียญยังดีใจกว่าอีก ให้ที่ห้อยกระเป๋าสภาพ ถ้า120มันจะได้ไหมอ่ะ อีก20กล่องอ่ะทุกคน มา ไหนลองดูว่ามันจะขาดเท่าไหร่ ฮึบ โอเค โอเค ได้ material กับ หัวมา โอเคอยู่ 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 แหละ โอเค เดี๋ยวลองรับดู ขาดอีก 50 เหรียญเหรอ 50 เหรียญเนี่ย มันก็ ถ้า10เหรียญใช่ไหม เราจะใช้แลกอยู่ที่300ใช่ปะ ขาดอีก50เหรียญ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะตัดสินใจสุ่มให้มันได้แบบ ดูซิว่า300เหรียญเนี่ย มันจะหมดไปทั้งหมดกี่กล่องนะคะ เพื่อเป็นแนวทางที่เป็นแนวทางของจริงเลยแล้วกันเนาะ นะคะ โอเค ไปต่อกันที่130นะคะ โอเค ได้ระเบิดมือมา ก็เฉยๆอะ มันไม่มีอะไรมากมาย ก็เรามีระเบิดคิวปิดแล้ว เราก็เลยแบบเฉยมากนะคะ ไป กล่องที่140นะคะ โอเค เกลือปิดท้าย สภาพ 150 ฮึบ โอเค รอบนี้ดี ได้เบิ้ล10 โอเค โอเค เราขาดอีก7เหรียญนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่ม ทีละกล่องแล้วกันเนาะนะคะ อีก7เหรียญเนี้ย ไป โอเค 3เหรียญ แล้วก็1เหรียญ ฮึบ 1เหรียญ <laughs> ฮึบ 1เหรียญ โอ้ย ทำจริง มาเหอะ อีกเหรียญเดียว โอ้ สีสเปรย์ มาแล้วล่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อย ครบ 300 เหรียญถ้วน เป๊ะๆ ไม่มีค่ะ ไม่มีเกิน หมดไปทั้งหมด 157 กล่องนะคะ สามารถแลกสกากระบอกนี้ได้แล้วเนาะนะคะ ก็เราคงไม่รอแบบ มันคงไม่ดวงดี 10 UC แล้วได้สกา ถึงได้สกามาก็ใช้ 300 เหรียญ สมมติว่าเราใช้ 300 เหรียญแรกก็ได้ 3 material ถ้ามันซ้ำเนาะนะคะ ซึ่งมันไม่น่ามีโอกาสออกซ้ำแล้วแหละนะคะ ก็แลกไปเลยแล้วกันเนาะนะคะ สำหรับเรานะ เราคิดว่านะ เราแลกไปเลยเพราะว่าเรารีบ แล้วก็ เราคงไม่มาสุ่มอีกแล้ว นอกจากก็สุ่มมา10 UC นะคะ โอเค ได้มาแล้วนะคะสำหรับ SCAR-L กระบอกนี้ ซึ่ง ก็มีไว้อย่างนั้นแหละนะคะ คงไม่ได้อัป เกรดหรอกนะคะ ก็อนาคตแหละอาจจะอัปเกรดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี plan นี่เป็นไง ตอบแบบ ดารามากเวอร์นะคะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันเนาะนะคะ 150 กล่องค่าเสียหายเนี่ยทั้งหมดนะคะ ตอนแรกเราเริ่มต้นเรามีอยู่ 13,000 16,000 นะคะ ก็เสียหายไปทั้งหมด 8,000 UC นะคะ ได้หัวมา แล้วก็ได้ที่ห้อยกระเป๋ามานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรแหละ <laughs> แล้วก็ได้ปืนสกามานั่นแหละนะคะ โอเค ระเบิด แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ เนาะประมาณนี้นะคะที่ได้มานะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ คุ้มไม่คุ้มนะคะ 157 กล่องนะคะ ได้มา 300 เหรียญหมดไปทั้งหมด 8,000 UC นะคะ ก็ได้ปืนสกามานั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้อัปเกรดเพราะว่าเรามีสกานี้แล้วนะคะ ที่ขึ้นฟีดแล้วอะนะคะ เราก็เลยแบบ น่าจะยังไม่ได้อัปเกรดตอนนี้ถามว่าสวยไหมมันก็สวยมากๆนะคะ ทั้งแบบ kill feed แล้วก็เอฟเฟกต์ยิงเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้แล้วกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ไม่เกลือกันนะคะทุกคน เป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
I need your love. I need your love. I need your love. I need your.